รู้สึกตื่นเต้นกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ สิบสอง ปีที่เรียนจบไปแล้วกลับมาใหม่เนี่ยมันก็มีอะไรใหม่ๆที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเยอะพอสมควรนะครับในมุมของพรรคก้าวไกลเนี่ยเราคิดเรื่องการต่างประเทศคือการต่างประเทศเพื่อประชาชน อาจจะไม่ใช่แน่นอนเรื่องเกี่ยวกับ คนไทยที่อยู่ในต่างประเทศมีความสำคัญ เรื่องการค้าขายการลงทุน บี โอ ไอ มีความสำคัญ ตั้งต้นจริงๆก็คือมาด้วยเหตุผลส่วนตัวที่ได้รับรางวัลจากนิตยสาร Time เป็นบุคคลที่เขาเรียกว่า Time หนึ่งร้อย Next ใช่ไหมครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเดินทางมารับรางวัลที่นิวยอร์กแต่ไหนๆเนี่ย มันเดินทางมามันก็บินมาไกลใช่ไหมครับ แล้วก็ นานๆทีก็จะได้มีโอกาสมาถึงขนาดนี้ก็เลยลอง plan ดูว่ามีอะไรที่ เราสามารถที่จะทำให้เป็นประโยชน์กับพรรคก้าวไกลแล้วก็ประเทศชาติได้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่สสก็ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะประธานที่ปรึกษาของหัวหน้าพรรคก้าวไกลนะครับ แล้วก็ในฐานะพลเมืองไทยที่อยากเห็น ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับไทยแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับ รวมถึงปัญหาที่เป็นปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ ทั่วโลกที่ประเทศไทยมีผลกระทบนะครับ แต่ในขณะเดียวกันผมรู้สึกตื่นเต้นกับหลายสิ่งหลายอย่างที่ สิบสอง ปีที่เรียนจบไปแล้วกลับมาใหม่เนี่ยมันก็มีอะไร ใหม่ๆที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชนเยอะพอสมควรนะครับในมุมของพรรคก้าวไกลเนี่ยเราคิดเรื่องการต่างประเทศคือการต่างประเทศเพื่อประชาชน อาจจะไม่ใช่แน่นอนเรื่องเกี่ยวกับ คนไทยที่อยู่ในต่างประเทศมีความสำคัญ เรื่องการค้าขายการลงทุน บี โอ ไอ มีความสำคัญ แต่เราคิดถึงประชาชนคนธรรมดาที่ต้องจากบ้านมาไกล แล้วก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ คิดถึงแรงงานที่อิสราเอล คิดถึงแรงงานที่เกาหลีใต้ คิดถึงแรงงานที่สวีเดน ฟินแลนด์ รวมถึงผู้คนที่มาอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ได้มองในมุมแง่ร้ายอย่างเดียว หรือว่าที่มันเป็นเชิงลบอย่างเดียว เพราะว่าเชิงบวกก็มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ มีอาชีพใหม่ๆที่เป็นที่ต้องการ ในสหรัฐแล้วก็ไปได้ด้วยดี ซึ่งผมก็คิดว่ากระทรวงต่างประเทศกระทรวงพาณิชย์ที่มีทูตพาณิชย์เนี่ยก็คงจะพอ รับทราบโอกาสพวกนี้บ้าง แต่การที่เรามาเห็นที่นี่แล้วเราเห็นว่า ความคิดสร้างสรรค์ของบาร์เทนเดอร์ไทยไปที่ยอมรับใช่ไหมครับ ความสามารถของคนที่อยู่เบื้องหลัง production อย่างเช่น makeup artist คนแต่งหน้าช่างภาพใช่ไหมครับ คนเขียนข่าว คนที่ไม่เป็นสื่อมวลชนอยู่ที่นี่หลาย ๆ ที่เนี่ยก็ได้รับความยอมรับไม่ใช่แค่ในประเทศไทย ได้รับความยอมรับจาก New York Times ได้รับความยอมรับจาก Washington Post ใช่ไหมครับ professional หน่อยเรื่องเกี่ยวกับ การทำงานทางการเมืองถึงแม้ว่าผมจะถูกปฏิบัติหน้าที่และเข้าสภาไปพูดอะไรแบบนี้ไม่ได้ แต่ถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Biotech ที่ มีความสำคัญนะครับ เอ็ม ไอ ที ให้ความสำคัญ ได้เจอคนไทยที่ทำงานอยู่ที่นั่น เขาก็เล่าให้ฟังว่าโอกาสที่ไทยจะไปส่วนร่วม ในโซ่มูลค่าของ Biotech ที่มีความ รวดเร็วในการพัฒนาเนี่ยจะอยู่ตรงไหนบ้าง อันนี้ก็คงจะฝากกลับไปที่กรรมาธิการสาธารณสุข หรือกรรมาธิการเศรษฐกิจใช่ไหมครับ พัฒนาเศรษฐกิจใช่ไหมครับ แน่นอนนอกสภาใช่ไหมครับแต่พอนอกสภาแล้วเนี่ยก็มันก็จะมีอยู่ที่ในลงพื้นที่ด้วยแล้วก็ภายในด้วยใช่ไหมครับภายในพรรคก็มีเรื่องที่ต้องยอมรับว่ามันยังไม่สมบูรณ์แบบห่างไกลจากความสมบูรณ์แบบแล้วยิ่งมีคนมากขึ้นวิธีการบริหารจัดการมันก็ยิ่งต้องเป็นระบบมากขึ้นกว่าเดิมตรงนี้ก็จะพยายามใช้เวลากับหัวหน้าพรรคคนปัจจุบันคุณชัยธวัฒน์กรรมการบริหารพรรครวมถึงโปรเจกต์ใหม่ๆที่มีไว้เพื่อที่จะทำให้ ดี เอ็น เอ ความเป็นก้าวไกลนะครับแล้วก็การครองตนสสไม่ให้ประชาชนผิดหวังนะครับซึ่งก็ยังทำได้ไม่ดีมากนักก็คงต้องใช้เวลาตรงนี้ในการทำให้เป็นแบบนี้ให้ได้จุดมันอยู่ที่ที่ที่ว่าต้องทำให้เป็นที่น่าเชื่อถือของพี่น้องประชาชนโดยไม่ได้สูญเสียความเป็นตัวตนของสสที่มีความที่มีอัตลักษณ์ของแต่ละคนแล้วก็ต้องบอกว่าเส้นบางเส้นที่ยังไงยังไงก็ห้ามข้ามโดยเด็ดขาดใช่ไหมครับ ก็ต้องพยายามทำตรงนี้ต่อแต่สำหรับภายนอกพรรค มันก็มีหลายเรื่องทั้งในเรื่องของในพื้นที่ต่างจังหวัดนะครับจากกลับจากอเมริกาไปเดือนพฤศจิกาก็จะมีอยู่สามภูมิภาคนะครับอยู่ใกล้ชิดประชาชนต่างจังหวัดแล้วก็ต่างประเทศก็คงจะเป็นเรื่องที่ดูทั้ง problem กับ potential นะครับ problem ก็คือปัญหาของคนไทยในแต่ละจังหวัดในแต่ละประเทศ potential ก็คือศักยภาพในการทำให้ แก้ไขปัญหาปัญหาให้กับประชาชนได้หรือสร้างเศรษฐกิจใหม่ๆได้ขอยกตัวอย่างสั้นๆอันเดียวก่อนที่จะไปคำถามต่อไปอย่างเช่นอย่างที่ เอ็ม ไอ ที เอ็ม ไอ ที Media Lab เนี่ย ก็มีเทคโนโลยีใหม่ๆที่มีไว้ช่วยผู้ป่วยติดเตียงที่เป็นผู้สูงอายุและอยู่คนเดียวในในบ้านได้ อันนี้เนี่ยเป็นปัญหาสำคัญมากในช่วงโควิดที่ผ่านมาหรืออีกอันนึงคือเรียกว่า responsive environment ก็คือเป็นการใช้ ไอ โอ ที อยู่ในป่า น้ำน้ำท่วมป่าจะมาเมื่อไหร่เราสามารถที่จะ predict ได้ดีมากขึ้นไฟป่าจะมาเมื่อไหร่เราสามารถ predict ได้ดีมากขึ้นอะไรพวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมตื่นเต้นแล้วก็สนใจอยากจะลองดูดีว่าเราสามารถที่จะใช้ ความเป็นรัฐบาลรัฐบาลสภากับสภาหรือ Tech True Diplomacy คือ people to people เนี่ยให้เอาไปใช้ให้ รัฐบาลท้องถิ่นทั้งหลายเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาได้ก็น่าสนใจครับ ปีนี้ สี่สิบสาม เนี่ยก็อยู่กับการเมืองไทยมาเป็น ยี่สิบ ปีคือคอยติดตามคอยเห็นภาพเคยเห็นการยุบพรรคมาก่อนเคยเห็นการตัดสิทธิ์มาก่อนเคยเห็นความโหดร้ายของการเมืองมาก่อนแล้วคุณจะคาดหวังอะไร <laughs> เพราะว่า เราเป็นคนที่เดินเข้ามาหาการเมืองเองแล้วเราก็มองภาพใหญ่แล้วเราก็เห็นว่าเออเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่เกิดกับเราคนเดียวเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันจะต้อง เทคว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วก็เสียอกเสียใจอะไรก็กลับว่าเป็นเรื่องที่เราวางใจได้ถูกที่ ถ้าเราวางใจใน position ที่มันถูกที่ว่าคุณจำได้เปล่าตอนเริ่มหาเสียงเนี่ยกูรูการเมืองบอกว่าให้แค่สามสิบเสียงนะ ตอนนี้ได้หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คุณโตขึ้นมาห้าเท่าภายในระยะระยะเวลาที่ลบทุกคำสบประมาทได้ใช่ไหมถ้าคุณมองใจแบบมองวิธีมองแบบนี้เนี่ยคุณก็จะมีกำลังใจในการสู้ต่อแต่ถ้าคุณมองย้อนหลังว่าเฮ้ยทำไมชนะแล้วไม่ได้เป็นนายกชนะแล้วทำไมไม่ได้ถ้วยทำไมมันมีความบิดเบือน มันก็เป็นความบิดเบือนที่มีมาตั้งแต่ปีหกสิบถูกไม่ถูก เขาก็วางออกมาว่ารัฐบาลถ้าจะเป็นการเลือกสส ก็สี่ปี วุฒิสภาห้าปีก็เห็นชัดอยู่นะว่าเขาจะคุมสองการเลือกตั้ง มันเป็นเรื่องที่พอรู้อยู่แล้วหรือแม้กระทั่งเรื่องข่าวลือต่างๆที่มีในช่วงการหาเสียงว่ามีดีลลับนู่นมีดีลลับลังกาวีหรือเปล่ามีอะไรหลายๆเรื่องหรือเปล่าฟังคุณชูวิทย์พูดฟังหลายคนคุณจตุพรพรหมพันธุ์พูดฟังคนก็ออกมาปฏิเสธนักข่าวที่ถามทุกๆการแถลงข่าวในการที่จะรวบรวมเสียงรัฐบาลก็มีมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณคิดว่ามันมันเป็นเรื่องที่แบบคาดไม่ถึงอะไรอย่างนี้ก็อาจจะทำให้สติแตกหรือจิตใจคิดไปอีกรูปแบบนึงแต่ไอ้เรื่องพวกนี้มันก็มีมาตลอดเป็นเวลานาน มันคงก็เลยรู้สึกว่ามันเข้าใจมันอ่ะคือเข้าใจมันแต่ว่า ก็ยังไม่ยอมแพ้เข้าใจแล้วก็คงจะหาวิธีแก้เกมทำให้มัน ตรงตามเจตนารมณ์แล้วก็ทำให้ระบบมันเป็นประชาธิปไตยเต็มใบสักทีหนึ่งเปลี่ยนน้ำตาให้กลายมาเป็นพลังงานซะเพื่อการเลือกตั้งครั้งต่อไปที่เรายังต้องยึดให้มั่นเพราะว่ามันเป็นสมรภูมิสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นก็ต้องช่วยกันนะครับ volunteer ในการอธิบาย ว่าเมื่อมันเป็นประชาธิปไตยเต็มใบเมื่อเป็นระบบแบบนี้เนี่ยมันมีประโยชน์กับประชาชน ยังไงใช่ไหมครับถ้าเรา stick อยู่ตรงนี้ได้เนี่ยมันก็น่าจะทำให้เราเริ่มที่จะขี่จักรยาน เป็นไม่ใช่ให้มีคนมาคอยถีบให้จักรยานล้มด้วยการทำรัฐประหารทุกๆเฉลี่ยทุกๆห้าปีอย่างที่มันผ่านมาแล้วเราก็จะได้เรียนรู้ไปด้วยกันแล้วเราก็จะได้แก้มันไปด้วยกันอันนี้มันก็คือนิยามของประชาธิปไตยที่ไม่ได้เป็นเรื่องง่ายอยู่แล้วแต่ว่าอย่างน้อยมันมี self correction mechanism ที่อนุญาตให้เราได้ลองผิดลองถูกกันไอ้ตรงนี้เนี่ยผมก็คิดว่าเป็นสิ่งสำคัญแล้วก็คงจะอยู่ใน track แบบนี้ไป ตอบอย่างนี้สองสองระดับอันที่หนึ่งก็คือว่าเอาประชาชนมาเป็นที่ตั้ง ถ้าเราอยากเห็นความเท่าเทียมในการทำงานหรือว่า equal rights to work ไม่ว่าจะเป็นสุราโอท็อปของไทยรักไทยหรือสุราก้าวหน้าของก้าวไกลก็มีความคล้ายกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมยังเชื่อว่าถ้าเราเอาประชาชนเป็นที่ตั้งว่าอยากให้เกษตรกรลืมตาอ้าปากได้ก็สามารถที่จะทำได้ใช่ไหมครับหรือเรื่อง marriage equality สมรสเท่าเทียมก็เห็นท่านนายกเดินผ่าน เห็นคุณเศรษฐาเดินผ่านลอนของทำเนียบรัฐบาลมาสนับสนุนในเรื่องนี้แล้วก็เป็นเรื่องที่เขาพูดมาโดยตลอดถ้าเข้าใจว่าทำมาตั้งแต่ยังเป็นเอกชนด้วยซ้ำก็อาจจะเป็นเรื่องที่เราทำได้คือมันไม่ใช่เราอย่าอย่าคิดว่าประเทศไทยมันมีแค่นักการเมืองหรือประเทศไทยมันมีแค่พรรคการเมือง มันไม่ใช่แค่ต้องแบบ competitor สู้กับ competitor ในโลกเอกชนแต่ว่ามันมีประชาชนที่จะได้รับผลประโยชน์อันนั้นน่าจะเป็นเรื่องนึง อันที่สองเนี่ยผมยังคิดถึง การสัมภาษณ์ของรัฐมนตรีต่างประเทศ